เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่ที่หนูออกมาจากรายการแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลำข่าวครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกทุ่งและวงการบันเทิง ที่เราคัดสรรมานำเสนอครับ มาที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความประทับใจและเสียงฮือฮาอย่างมากในกลุ่มแฟนคลับลูกทุ่ง เมื่อศิลปินรุ่นใหญ่ระดับตำนานอย่างพี่แจ๊คธนพล ได้ร่วมร้องเพลงคู่กับศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งดวงใหม่ ที่กำลังมาแรงอย่างน้องต้นข้าวสุปรียา ในบทเพลงอมตะ คนแบกรักครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ณ เวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดกาญจนบุรีในสองงานใหญ่ คือที่วัดพังตรุอำเภอพนมทวน และงานกาชาดบ่อพลอยครับ ซึ่งการปรากฏตัวร่วมกันของทั้งสองศิลปินในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงร้องคู่ในเพลงคนแบกรัก ที่ถูกยกให้เป็นการถ่ายทอดบทเพลงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ท่านผู้ชมครับ หากเราย้อนกลับไปดูเส้นทางของน้องต้นข้าวสุปรียา ผู้เป็นเจ้าของเสียงร้องที่หวานจับใจคนนี้ จะพบว่านี่คือการเติบโตที่รวดเร็วและน่าทึ่งอย่างยิ่งครับ จากเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมนี้ เป็นระยะเวลาเพียงแค่ 4 เดือนกว่าๆเท่านั้น ที่เด็กน้อยจากบ้านนอกวัยเพียง 12 ขวบ ที่พกพาหัวใจที่แกร่งเกินร้อย พร้อมความมั่นใจเต็มเปี่ยม มายืนอยู่บนถนนแห่งความฝัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา น้องต้นข้าวได้พิสูจน์ตนเองบนเวทีรายการใหญ่อย่าง รายการดวลเพลงชิงทุน ด้วยความมุ่งมั่นและพรสวรรค์ จนสามารถก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคมาได้ และวันนี้ครับ บทเพลงคนแบกรัก ที่ได้ร้องคู่กับพี่แจ๊คธนพลในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็คือคำตอบที่ตอกย้ำว่า หนูได้ทำสำเร็จแล้วครับ จากเสียงตอบรับของแฟนเพลงที่เข้ามารับชมการแสดง ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงร้องของน้องต้นข้าวในเพลงนี้ มีลูกเอื้อน ลูกอ้อน และความหวานในน้ำเสียง ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับเสียงของพี่แจ๊คธนพล การประสานเสียงที่เกิดขึ้นนั้น แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่ง และพรสวรรค์ที่เปล่งประกายของเด็กสาวคนนี้อย่างแท้จริงครับ ผู้ชมหลายท่านได้แสดงความเห็นเชิงเปรียบเทียบว่า จากภาพจำของเด็กน้อยที่สวมเพียงแค่หมวกแก๊ปในวันแรกที่ก้าวเข้ามาสู่ถนนสายนี้ บัดนี้ได้กลายมาเป็นความภาคภูมิใจ เป็นเสมือนมงกุฎที่มีคุณค่าทางใจมากกว่าคำว่าเงินตราใดๆซะอีกครับ ต้องขอแสดงความภูมิใจ แทนทีมงานรายการดวลเพลงชิงทุน และคณะกรรมการทุกท่าน ที่ในวันนั้นได้เล็งเห็นและช่วยกันเจียระไนเพชรเม็ดงามเม็ดนี้จากเมืองกาญจน์ให้ได้เฉิดฉาย และมาประดับอยู่บนฟากฟ้าของวงการลูกทุ่งไทยได้อย่างสง่างามครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่ช่องลำข่าว อยากนำมาให้ทุกท่านได้รับชมครับ ในโมเมนต์แห่งความสำเร็จและปิติยินดีบนเวที มีช็อตหนึ่งที่ผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่ได้ทันได้สังเกต แต่เป็นภาพที่ซ่อนความหมาย และแสดงออกถึงความเอ็นดูได้อย่างลึกซึ้งครับ นั่นคือสิ่งที่แจ๊คธนพลทำกับต้นข้าวก่อนขึ้นเวทีครับ ในช่วงจังหวะก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มขับร้องเพลงคู่คนแบกรัก ภาพที่ปรากฏคือ พี่แจ๊คธนพลได้เอามือลูบหัวน้องต้นข้าวเบาๆอย่างอ่อนโยน ต่อหน้าสาธารณชน พร้อมกับที่นายห้างแห่ง 4S ก็อยู่ในโมเมนต์นั้นด้วย การกระทำนี้ครับ เป็นมากกว่าแค่การแสดงออกธรรมดา แต่มันคือการแสดงความเอ็นดู ความอบอุ่น และการให้กำลังใจจากศิลปินรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จแล้ว ส่งต่อไปยังน้องสาวคนเก่งที่กำลังก้าวเดินบนเส้นทางเดียวกัน หลังจากจบการแสดงอันน่าประทับใจนี้ น้องต้นข้าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านช่องทางของตนเอง เพื่อกล่าวขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณเจ้าภาพทั้งสองงาน รวมถึงพ่อพ่อแม่แม่ชาวพนมทวนและชาวบ่อพลอย เมืองกาญจน์บ้านเรา และแฟนเพลงจากจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาไกล เพื่อมอบกำลังใจและสนับสนุนหนูอย่างล้นหลาม ทำให้ทั้งสองเวทีที่วัดพังตรุ และกาชาดบ่อพลอย เต็มไปด้วยความสนุกสนานและมิตรภาพอันอบอุ่นครับ การที่นายห้างแห่ง 4S และแอดมินของช่องลำข่าวได้เห็นภาพแห่งความเอ็นดูนี้ ต่างก็รู้สึกมีความสุข และอยากนำโมเมนต์แสนพิเศษนี้ มาถ่ายทอดให้แฟนคลับทุกท่านได้ร่วมซึมซับด้วยกันครับ เพราะภาพการลูบหัวเบาๆนั้น สะท้อนถึงการยอมรับ การส่งต่อแรงบันดาลใจ และการเชื่อมโยงระหว่างตำนานกับดาวดวงใหม่ในวงการลูกทุ่งไทยได้เป็นอย่างดีครับ การเปรียบเทียบจากหมวกแก๊ปที่เธอสวมใส่ในวันแรกของการต่อสู้ มาเป็นมงกุฎที่มีคุณค่าทางใจ มากกว่าคำว่าเงินตราใด ๆ นั้นสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางจิตใจและสังคมที่เธอสร้างขึ้นครับ หมวกแก๊ปสื่อถึงความเรียบง่าย ความมุ่งมั่น และจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อหาทุนการศึกษา มงกุฎสื่อถึงความสำเร็จ การยอมรับและเกียรติยศที่เธอได้รับ จากการใช้พรสวรรค์และความกตัญญูเป็นเครื่องนำทาง นี่คือบทพิสูจน์ว่า พรสวรรค์ที่มาพร้อมกับความตั้งใจ สามารถเปลี่ยนชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศได้ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ครับ การที่พี่แจ๊คธนพลเอามือลูบหัวน้องต้นข้าวเบาๆก่อนขึ้นเวที ไม่ใช่แค่การแสดงความเอ็นดูตามปกติ แต่เป็นการส่งผ่านความหมายที่สำคัญยิ่งในวงการบันเทิง นั่นคือ การยอมรับในฐานะศิลปินที่เท่าเทียม การสัมผัสที่ศีรษะแบบอ่อนโยนจากศิลปินระดับตำนาน สื่อถึงการยอมรับในความสามารถของน้องต้นข้าวในฐานะ เพื่อนร่วมอาชีพที่คู่ควรไม่ใช่แค่เด็กที่มาขอโอกาส การถ่ายทอดพลังบวกและลดความกดดัน แม้ต้นข้าวจะเก่งเพียงใด แต่การร้องเพลงคู่กับศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลง และเป็นกรรมการในรายการที่สร้างชื่อให้เธอ ย่อมมีความกดดัน การลูบหัวเบาๆนั้น เป็นเสมือนการปลดล็อกความประหม่าและมอบกำลังใจสุดท้าย เพื่อให้เธอปล่อยความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ สัญลักษณ์ของการส่งต่อตำนาน ในภาพนี้มีทั้งพี่แจ็คที่เป็นตัวแทนของตำนานลูกทุ่งยุคหนึ่ง และน้องต้นข้าวที่เป็นอนาคตของลูกทุ่งไทย การกระทำนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการส่งต่อภพเพลิง การโอบอุ้มและการรับรองจากรุ่นใหญ่ สู่รุ่นใหม่ โดยมีนายห้างแห่ง 4S ซึ่งเป็นผู้บริหารที่คร่ำหวอดในวงการเป็นสักขีพยาน ปรากฏการณ์แจ็คธนพลและต้นข้าวสุปรียาในครั้งนี้ จึงเป็นมากกว่าแค่การร้องเพลงคู่ แต่มันคือภาพสะท้อนของวงการลูกทุ่งไทยที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มีการยอมรับและเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพได้เติบโต เคียงข้างกับศิลปินรุ่นใหญ่ที่พร้อมจะส่งต่อความรู้และประสบการณ์ จนวันนี้เธอกลายเป็นศิลปินแถวหน้าที่มีคิวงานอย่างต่อเนื่อง มีแฟนคลับที่มอบความรักและแรงสนับสนุนอย่างท่วมท้น ซึ่งความสำเร็จนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่น และพรแสวงที่ไม่หยุดยั้งครับ ใครที่ชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วยนะครับ
ยังปรบมือให้พี่แจ๊คธนพลจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพลงน้องต้นข้าวทุกท่านเลยครับ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีนี่
ได้มาเจอกรรมการ <laughs> ที่นั่ง ตัดสินหนูวันนั้น
ลูกเรียกพี่ก็ดีใจ
พี่แจ๊ค
นะ เราก็เรียกว่าลูกสาวลูกสาวลูกสาวใช่ไหม แต่ลูกสาวเรียกพี่แจ๊คแน่หวานซะเลย
ค่ะ
ร้องเพลงคู่ดีกว่าที่เขาดูเราในรายการที่หนูได้แชมป์นะ
ได้ค่ะได้ เลยค่ะ
อ่ะฟังใครอยากฟังคนแบกรักบ้างครับขอเสียงหน่อยเร็ว
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ
นี่พี่แจ๊คค่ะพี่แจ๊ค
จ๋า
ตั้งแต่ที่หนูออกมาจากรายการแล้วคนขอเพลงคนแบกรักทุกเวทีเลยค่ะ
เยอะมากใช่ไหมลูก
หนูก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคะเอาคนนั้นคนนี้มาร้องก็แล้วนะคะก็ยังไม่ work วันนี้
ก็
โชคดีเป็นของหนูแล้ว
คราวหน้าก็ให้เขาจ้างพี่แจ็คไปด้วย
เสียงปรบมือค่ะ ค่ะ
ให้ไปคู่กัน
เนี่ย แล้วทีนี้ใช่ไหมคะหนูก็ไม่มีตังค์จ้างพี่แจ็คใช่ไหมคะเพราะว่าพี่แจ็คค่าตัว
ไม่เจ้าภาพก็เดี๋ยวให้เจ้าภาพเขาจ้าง
อ๋อนั่นแหละค่ะแล้วเจ้าภาพเขาไม่จ้างไงคะแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยต้องให้คุณนิวมาชดเชยก่อน
ไหน
นู่นค่ะแต่ก็ไม่รอด
ไหนคุณนิว
ไม่รอดค่ะ
อ๋อเหรอไม่รอดเหรอลูก
เขาแบบร้องไม่ได้เลยค่ะเสียงไม่ได้เลย
เอาวันนี้ถือเป็นกำไรแล้วกันเรามาเจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
อ่ะ
เจ้าภาพจ๋าประกาศผ่านสื่อเลยใครอยากฟังคนแบกรักคู่กันเวอร์ชั่นนั้นนะคะกับพี่แจ็คก็ต้องจ้างไปคู่กันนะคะ
ครับ
<laughs> ไม่งั้นคนอื่นชดเชยไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
เห็นไหม เนี่ยมีลูกสาวก็ดีอย่างนะ
ค่ะ
หางานให้ด้วยฮะ
ไปเลยไปเลย ค่ะ
หางานให้ด้วยอ้าวคนแบกรักครับผมเนาะ
ค่ะเสียงปรบมือหน่อยจ้า